สวัสดีครับผมสาวอีสาน
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้มาถ่ายเย็นเนาะสาวอีสานวันนี้มาอย่างอีก
ถอนหญ้า
ได้มาถอนหญ้าครับ โอ
เธอ้มีเธองานราชเธองานหลวงอยู่เนี่ย
ย นี่ครับ ถอนหญ้า มันก็เป็นอันนี้ก็เป็นหญ้าหมดเนาะแต่มาถอนไอ้พวกที่มัน
ตอนที่บ่แม่นหญ้าที่ต้องแก้บ่ต้องการ
ที่เพิ่นบ่ต้องการนะครับเพราะว่ามันนี่ได้เลิกเศร้าอีกแล้ว
เฮ็ดงานในโรงงานแล้ว
เบื่อถ้าตอนหน้าฮ้อนมาได้นะ ไม่สาวอีสาน
ถ้าลงถั่วงอกหน้าฮ้อนที่ขายบ่ดีเลยจ้ะ
สาวอีสานเรายังไม่กินนะ
วิตามินซี
ไหน
นี่เด้วิตามินซีแบบผง
อ๋อเนี่ย
เธอแกซื้อมาไว้ให้ออฟฟิศ
วิตามินซีแบบผง อ๋อเนี่ยบ่ อันเดียวกันนี่บ่
อันเดียวกันนี่ละชงแล้วสีคือเกลือแร่บ้านเฮานี่ละ
นี่เท่าแกกับยูอ่ะนะรถกับยูครับข้างนอก
ถ้าแกไปธุระอย่างบ่โซนพุ่น
ไปโซนครับแต่เขาก็มานั่งถอนหญ้าให้มันถึงเวลาเลิกงานแล้วสาวอีสานเนาะ
กินเต็มที่อันนี้เถ้าแกซื้อไว้ในออฟฟิศ
อันนี้โอ้นี่ที่เท่าแกซื้อมาแล้วมันเป็นกองรถเอวน่ะได้
ลดความอ้วนพร้อม
แล้วนี่ ประทานหวาน ที่ประเทศจีนก็มีแล้วเนาะ
พุทราจีนเพิ่นเอิ้นพุทราจีน
พุทราจีนไง
ไอ้ อันนี้ลดความอ้วนอันนั้นเพิ่มความอ้วน
นี่ผมความอ้วน เพราะว่าตอนบ่ายจะมีคนละ2อันครับแล้วก็จะมีน้ำแบบนี้ให้คนละอัน
นี่
นี่ครับ
เด้ ที่พี่
โรงงานเกาหลีมันก็ดีไปอย่างหนึ่งอะสาวอีสานเนาะ
มีเหยียบทุกโรงงานอ่ะ
มีเกือบทุกโรงงาน
อันนี้พี่เพิ่นว่าที่ไหน
ตั้งกล้องให้เบาเห็นเบาเหนือพอมั้ย
ไอ้ ที่ว่าเบ้าเนื้อ อันอย่างก็ รีวิวกาแฟให้พี่เบิ่งนำในเด้อเนี่ยอันนี้ก็แซ่บเนาะเนี่ย เราว่าบ้านเขามีขายกาแฟขนมอย่างเงี้ย
เนี่ยนี่ แม็ก
แม็กซิม
จิ้มก็อ่านว่ามาซิ แม็กซิมนะเนาะ
แม็กซิม
แม็กซิมครับนี่กาแฟเกาหลี
รสนี่ก็แซ่บอยู่เนาะ
รสที่เขากินกันท้องตลาดเลย
ส่วนหลายที่คนเกาหลีนิยม
เกือบ ครับเกือบทุกโรงงานเลยครับนี่ยี่ห้อนี้ นี่ กินแล้วหัวใจมันสั้นบ้านเขา
กาแฟ
กินแล้วหัวใจสั้น
บ่ได้ประโยชน์ดอกกาแฟเกาหลี
กินนี่ก่อนค่อยไปทำงานครับเนี่ยนั่งวันนี้นั่งเขาตัด
เอาดอกให้พี่เพิ่นเบิ่งนี่ กินวิตามินซีลดความอ้วนกินช็อกโกแลตเพิ่มความอ้วนไปในเวลาเดียวกัน <laughs>
เนี่ย
ฮะ
เหลือ1 ชั่วโมงน่ะ ขนาดนี้ตอนนี้ติดลมเนี่ยเนาะเขาเกมอยู่หนังเอาที่มันหลมๆนะครับเราแกอยู่เราแกพาไปข้างหลังหมด
เราแกอยู่เราแกว่าไปตอนตากแดดมันเหรอ <laughs> มืออื่นมันเต็มที่แล้วเราแกอยู่
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ที่จริงนะ ยาวอย่างน้อยอ้ายก็สิได้ตัดหญ้าแล้วเนาะ เพิ่นหั้งบ่เฮาบ่มีงานเฮ็ด งานในโรงงานแล้วก่อนเวลาเพิ่นก็หางานให้ทำธรรมดา
ทำไปแล้ว
เพราะว่าเพิ่นจ่ายเงินเราเต็ม
แต่เพิ่งก็ไม่ได้เร่งเอา
นอนกลิ้ง
เขานั่งพักก็นั่งแบบเนี้ย
นอนกลิ้งไปเฮ็ดไปก็ได้ เพราะว่ามันเป็นงานโรงงานเนาะมันเป็นงานในโรงงานเพิ่นมาบ่เร่ง
มันเป็นงานครอบครัวครับผม
ดอกไม้นี่เบิ่งใกล้ๆเบิ่งยังดอกยางน้อยเนาะ อ้ายว่าบ่
แดจูซึมสิ อ๋อ ประธานนี่
มาจากเกาหลีมาแล้วครับ
นะ
รู้จักบ่ ทันน่ะ
ก็แดซูไหมนะ เออ ก็เขาเขียนนี่ว่าแดซูเป็นภาษาเกาหลี
<laughs> ภาษาเกาหลีวันละคำ เดซู
แดซู
พุทรา
เหมือน
พุทราจีน
พุทราจีนครับเป็นพุทราจีน เดี๋ยวมีบางคลิปบ่าวเหนือจะพูดภาษาไทยภาษากลาง
<laughs>
เอาจนพี่ๆเขาขี้เดียดบ่าวเหนือพูดละ
ตกลงไปนำเนี่ย
ไปถ่ายดอกให้พี่ก่อนโอ้ย
ดอกไม้แบบนั้นดอกไม้ยาง งาม
งามงาม อันนี้ข้างทาง
อันนี้เขาปลูกปีบางหันเนาะ
ข้าง ข้างบ้านเลยนะครับ นี่ บรรยากาศก็ดีดีนะสาวอีสานเนาะ
อากาศดีบ่ทันได้ร้อนแท้ จักหน่อยนี่แหละมันสิร้อนคัก
นี่มานั่งถอนหญ้า
งานเขาถ้าหน้าร้อนนี่งานเข้าเลย
นี่หลังบ้าน ครับนี่ครับเตรียมถอบแป๊บ จะอันนี้ก็งานบ่าวเหนือแล้วครับถ้าถอนหญ้ามีอย่างก็เท่าแกก็จะมา จากท่อน้ำทิ้งนี่ ที่เท่าแกจะต่อ ท่อน้ำทิ้ง ต่อท่อน้ำทิ้งไปนี่เลยนะครับ นี่เอาท่อแป๊บใช่ท่อแป๊บ เดี๋ยวบ่าวเหนือไปถ่าย แพะ เห็นลุงข้างบ้านที่เพิ่นเลี้ยงแพะในบ่าวเหนือไปถ่ายให้ดูนะครับ เพิ่นคงว่าอย่างบ่าวเหนือเนาะ นี่เป็นแพะดำครับ นี่ ครับแพะดำ เพิ่นกินนะครับแต่มันหิวหิว นี่ของอีกเจ้าหนึ่ง คนข้างบ้าน มานี่ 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 นี่ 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 ตัวน้อยหน่อย ไปถอน นี่ก็ต้นบลูเบอร์รี่เริ่มออกแล้วครับนี่ ออกดอกละ ต้นบลูเบอร์รี่ นี่ตายต้นนึงเลยชาวจัน
ฮะ
ตายต้นนึงนะแม่นเบ้าเหนือพ่นยาบ่
เอา ตาย นางไว้
เนี่ยครับเขาก็รอให้มันเลิกถึงเวลาเลิกงานแล้วชาวจันเนาะ
นะ สถานที่ตีกอล์ฟตรงนี้
นี่ครับต้นบลูเบอร์รี่ หลังบ้านไม่ปลูกต้นบลูเบอร์รี่ ลุย เหลืออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง นั่งพูดกันครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้
เดี๋ยวแกไปอยู่กับอู้กันได้อย่างนั้น
มาตั้งไกลสาวอีสานเลยเอ้า โอ้ย มันก็ดีอยู่เนาะอยู่เกาหลีก็ได้เนาะ
ก็ดี
ดีดี
ถ้าสำหรับคนบ่มีปริญญาคือบ่าวเหนือกับสาวอีสานนี่มาทำงานเมืองนอกดีอยู่จ้ะ
ดีอยู่เนาะ
เพราะว่าเฮ็ดงานบ้านเฮาเดี๋ยวนี้เขาบ่ค่อยรับเราอายุหลายแล้วเนาะแล้วก็บ่มีวุฒิพร้อมบ่าวเหนือก็จบม.2เพิ่ม
นี่ครับ <laughs> นี่ครับ ก็นั่งถอนแบบนี้แหละครับนี่รอให้มันถึงเวลาเลิกงาน บางครั้งพี่ดูเบ้าเหนือก็โอ้คือสบายแท้ก็มันก็มีวันสบายมีวันนักเนาะ
ถ้าอยู่โรงงานช่วงออกหน้าร้อนสิดีแน่เนาะอ้ายเนาะ หน้าร้อนงานสิบ่หลาย
เดี๋ยวพี่เขาว่าโอ้คือไร้สาระได้ท้ายวิดีโอถอนยากกับ บ่าวเหนือบอกแล้วว่าจะถ่ายทุก ไลฟ์สไตล์ของบ่าวเหนือและสาวอีสานเนาะว่างานเกาหลีเป็นแบบอย่างนี้เด้ออย่างนั้นเนาะ
ก็มีมื้อ
แต่อาจจะมาเหมือนกับทุกโรงงานครับบางโรงงานเปิดสบายก็มี
บางโรงงานมื้อนี้น่ะปฏิทินแดงในโรงงานอื่นเขาหยุดเด้ นี่วันนี้ก็เป็นวันหยุดของปฏิทินแดงเกาหลี เขาหยุดกันแต่สาวอีสานกับบ่าวเหนือทำงานทุกวัน ขึ้นเร็วอย่างง่ายนี่ก่อนเนาะ เมื่อนายถูกแกก็มาถอนเราเป็นบ่บ่
แต่ถ้าเราแกผู้หญิงอยู่แกก็พาถอนเหมือนเนี่ยครับแกก็นั่ง เดี๋ยววันหลังผมไทยรู้อีกว่าเท่าแกเป็นทะนั่งถอนกระบูผม
โอเคถ้าเราอยู่เราก็ทุ่มเทดิ
แล้วก็ถอนคือกันเนาะ ขนาดเท่าแกถอนน้องบ่ถอนก็น่าเกลียดเข้าผมเดินเข้าห้องผมน่าเกลียด แม่เครื่องบินเขายิงนิวเคลียร์กันบ่
โอ้ย ถ้ายิงแท้ไอ้ไปมุดอยู่ไสก็บ่เหลือดอก
เครื่องบิ นเกาหลีนี่อันนี้ดีนะเนาะบินในทุกเวลาเลย
งบประมาณหลาย บินอยู่หมดวันหมดคืน
เมื่อวันนั้นผมอยากพูดอย่างฟัง
หยัง
จรวดที่พุ่งเร็วๆนะเนาะ บินไป 3-4 ลำอยู่บนหลังคาโรงงานผมวิ่งมาดูสาวอีสานหัวที่ผมมาละ
เราไหล
สุดละหาเสียง
หาเสียงเรียกนายกไหม
ผมนึกว่าเขายิงนิวเคลียร์นึกว่าเกาหลีเหนือยิงนิวเคลียร์
มันก็ที่ว่าต้องการเนาะ อันนี้ภาษาเกาหลีอีกคำหนึ่งอ่ะคุณเนาะ
ยะ
คุณภาษาเกาหลีมันมักจะมีคำซ้ำกันน้อยเนาะ
ฮึ
ทั้งไฟก็ได้เนาะ คุณแปลว่าหญ้า คุณ แปลว่าหญ้าแต่ หมายถึงหญ้าโดยรวมเนาะ หญ้าแต่ละชนิดก็ชื่อบ่คือกันอีกละ แต่โดยรวมนี่พุ่นแปลว่าหญ้า
แต่ถ้าแกอยู่ถ้าแกมาถอดน้ำนี่ เขาจะมานั่งซึมแบบนี้ไม่ได้เด้อเนาะ
เนาะเราก็บ่เฒ่าแก่ก็บ่เซาเมื่อยเนาะ
เราก็บอกเขาก็บ่หยุดเมื่อยเขาทำไปเขาจะมานั่งคุยนี่ไม่ได้นะครับแต่กับ มือทำไปก็คุยกับสาวอีสานไปโอ้
ทำจังไหนเนี่ยไอ้บ่ทำอ่ะทำเลย
เอานี่เท่าเกมอยู่เนาะ
ห่วย
นี่เกมอยู่
แกบ่อยู่ก็ถอนไป เดี๋ยวจะแกมาตรวจงานห่วยคือถอนน้อยๆแท้อีกละ แกผู้ชายแต่งตัวใส่สูทไปใส่บุ ว่านายอำเภอว่าหั่น
เอ๊ะดอกนี่ออกดอกก่อนแล้วค่อยออกใบ
เป็นทุกอย่างละต้นไม้บ้านเขา เมืองหนาวเนาะ เป็นเบิ่งยังดอกกระดาษเนี่ยไอ้เบิ่ง ชาติเนี่ยเนี่ย
เนาะ
คันว่าดอกกระดาษเฮ็ดเอา
มือนี่ก็บ่แม่นดอกธรรมชาติเนาะมือนี่ก็เขาเอากระดาษเหมือนกับดอกเหมือนดอกเทียม เนาะ นี่สีขาว
มีสามสี
งามงาม
ปีมังหันเพี้ยกินว่าสันในแถวพ่นยาว่าสัน ปีนี้งามแล้ว
ถอนได้แท้สาวซัน
ไอ้นั่งขายเห็ดล้มอยู่นั่นได้ถอดเลย แม่เงินเดือนหลายกว่าที่ไอ้ไปทำงานน่ะ
ยังกี่นาทีนี่ เจ้าบ้านเหนือดูนาฬิกากัน กี่หาเย็นอยู่บ่ 5:55 นาที
อีกครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงบ่าวเหนือเลิกงาน 6:30 พ่อบ่าวเหนือ อยู่นี่เป็นเหมาจ่ายเนาะสาวสารเนาะ
เข้า อืม
พ่อบ่าวเหนือเลิกงาน6 โมง เนี่ยครับได้เงินเดือนเหมาจ่ายเลย
งาน6:30
แต่บ่าวเหนือมาขอเปลี่ยนพัก เหนือก็สาวสาร พักเที่ยง
พักเที่ยง
ชั่วโมงครึ่งครับเปิดกันเลยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนนี่มาทำงานพักเที่ยงชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ก็เลิก6 โมงนะสาวสารเนาะ
เข้างาน2 โมง 8 โมง
เข้างาน8 โมงเช้า พักเที่ยง บ่ายโมงเข้างานเลยข้างหนึ่งก็6 โมงครับแบบเหมาใจเลย แต่ที่นี่ บ่าวเหนือเมื่อยก็เลยมาขอเปลี่ยนเหมือนเนาะสาวอีสานเนาะ
อืม
ขอเปลี่ยนเท่าแก่ว่ะขอเลิก6 โมงครึ่งได้บ่ บ่าวเหนืออยากพักเที่ยง ชั่วโมงครึ่งแล้วบ่าวเหนือจะนอนรับ
ชั่วโมง
เท่าแก่เปิดใจดีนะสาวอีสานเนาะถ้าเขาคุยกับเพื่อนเขา ก็เหมือนบ้านเขานะสาวอีสานเนาะ
คือกัน
มีอย่างต้องคุยเพิ่น
อืม
แต่เขาก็จะไปคุยแบบจนเอาเขาได้เปรียบเกินมันก็บ่ดีนะ
บ่มันก็บ่ทุกโรงงานเสมอไป
มันก็บ่ทุกโรงงานเสมอไปครับ
ถ้า เถ้าแก่ดีเถ้าแก่เข้าใจก็ดีอยู่แต่ถ้าเถ้าแก่บ่ดีไปเว้าก็โอ๊ย
ก็เหมือนบ้านเขาแล้วก็บ่ได้มันมีความหมายอย่างดอกเนาะ
อีกละ อืม อืม
แต่นี่ก็เท่าแก่เพิ่นก็ดีอยู่นะครับมี
มีมื้อดีมื้อบ่ดีคือกัน
มือให้ก็บ่ดีแต่สั่ง
เถ้าแก่นะ ลางมื้อน่ะบอกเราเอากล่องไว้หม้องนี้อีก3 นาทีผ่านมาบอกเราไปย้ายไปนี่
มาสาวสารพี่คลิปละบอกลาพี่ก่อน เดี๋ยวถอนหญ้าจังหน่อยเลยครึ่งชั่วโมงให้มัน แล้วสัก3-4 วานี่
โอ้
คุยหลายละ
ไอ้
ครับบ่าวเหนือก็คุยหลายละคนภาษาอีสานบ้างแล้วหมูโวภาษาเหนือโว
ขี้คุย
บ่าวเหนือก็ขี้คุยหลายละคุยเจอพี่หลายละ
อืม
ทำงานก่อนครับ เดี๋ยวจะแบบใดก็ช่วยกด Subscribe บ่าวเหนือและสาวอีสานด้วยนะครับสาวอีสานบอกลาก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ